โอมชานติ วันนี้วันที่ 6 เดือนมกราคมปี 2025 เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ทุกคำพูดที่ลูกพูดนั้นควรจะอยู่อย่างอ่อนหวานมากๆและชั้นหนึ่ง พ่อนั้นคือผู้ขจัดความทุกข์และเป็นผู้ประทานความสุข ลูกจะต้องให้ความสุขกับทุกๆคนเหมือนกับที่พ่อทำ คำถามในหนทางใดลูกๆนั้นควรจะให้ความรู้นี้กับเพื่อนๆและญาติของลูก คำตอบลูกควรจะพูด อย่าง มีความรักและด้วยรอยยิ้มและด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนมากๆกับเพื่อนๆและญาติๆของลูก อธิบายให้กับพวกเขาฟังว่านี่คือสงครามมหาบารัตเดียวกัน พ่อนั้นได้สร้างไฟบูชายัญของความรู้ของลูด้า ท่านพูดว่าพ่อบอกลูกความจริง ลูกนั้นได้แสดงการกราบไหว้บูชามาหลายชาติ เดี๋ยวนี้เท่านั้นที่ความรู้นี้ได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกมีโอกาสพูดกับพวกเขา ให้พูดอย่างมีไหวพริบ ให้เคลื่อนไหวไปด้วยความรัก อย่างมากๆอยู่กับครอบครัวของลูกอยู่เรื่อยๆ อย่าได้ทำให้เกิดความทุกข์กับใคร สาระของคุณธรรมจุดแรก จงออกมาจากงานและอื่นๆของลูก แล้วสาบานที่จะอยู่ในการจดจำ เพื่อที่จะได้รับชัยชนะเหนือมายา จงเพียรพยายามที่จะมีการจดจำ จุดที่สอง จงรับใช้เพื่อนและญาติของลูกด้วยความรัก และด้วยรอยยิ้มอย่างมากๆ และด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน แต่อย่าได้ปล่อยให้สติปัญญาของลูกเล่ร่อนไปหาพวกเขา จงให้คำแนะนำของพ่อกับพวกเขาด้วยความรักอย่างมากมาย พรขอให้ลูกจงเป็นภาพลักษณ์ที่ให้นิมิตและให้นิมิตรูปเทวดานางฟ้าของลูกในขณะที่ลูกเดินและเคลื่อนไหวไปทั่ว ในตอนต้นๆเมื่อบรามินเดินและเคลื่อนไหวไปทั่ว เขาจะหายไปแล้วสีกฤษณะก็จะปรากฏออกมา นิมิตนี้ทำให้พวกเขาละเลิกทุกสิ่ง ดังนั้นเดี๋ยวนี้ จงทำให้งานรับใช้เกิดขึ้นด้วยการมองเห็นหรือมีนิมิตเช่นนั้น เมื่อพวกเขานั้นมีการบรรลุผลบางอย่าง โดยการได้เห็นนิมิต พวกเขาต่อมาก็จะไม่สามารถอยู่ได้ โดยปราศจากการที่จะมาเป็นเช่นนั้น และนี่แหละทำไมลูกเดี๋ยวนี้จะต้องให้นิมิต ของการเดินและเคลื่อนไหวรูปแบบเทวดานางฟ้าของลูก มีหลายคนผู้ที่ให้การบรรยายแต่ว่าลูกนั้นจะต้องมาเป็นผู้ที่ให้ประสบการณ์ ผู้คนนั้นจะรู้สึกได้ว่าลูกนั้นเป็นคนผู้ที่เป็นของพระเจ้า คติพจน์ให้มีประสบการณ์กับความเพลิดเพลินทางจิตวิญญาณอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาแล้วลูกก็จะไม่เคยได้รับความสับสน อัจฉะ โอมชานติ